รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
และตอนนี้นะคะ นาทีที่ทุกท่านรอคอยก็มาถึงแล้วค่ะ กับการประกาศรางวัลผู้ชนะในรายการ Act It Out No Corruption Series ประจำปี 2023 นี้นะคะ เราได้คัดเลือกตัวแทนนะคะ จากทั่วทั้งประเทศเลยค่ะ เข้ามารับการแสดงนะคะ และตอนนี้นะคะ เราก็ได้เหลือเพียง 5 ทีมสุดท้ายค่ะ และบนเวทีนี้ก็เหลือเพียง 2 ทีมเท่านั้นค่ะ ที่มีโอกาสชนะในรายการนี้นะคะ น้องๆเนี่ยได้แสดงผลงานอันยอดเยี่ยมให้พวกเราได้เห็นตลอดทั้งรายการเลยค่ะ และผู้ชนะในรายการ Act It Out No Corruption Series ประจำปี 2023 นะคะ ได้แก่ทีม สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Act It Out No Corruption Series ปี 2023 ค่ะ รายการที่เปิดโอกาสให้น้อง ๆ ทุกคนได้มาแสดงฝีไม้ลายมือในการสร้างละครเวทีนั่นเองค่ะ แล้ววันนี้รายการของเราก็เดินทางมาจนถึงจุดไคลแม็กซ์แล้วค่ะ ที่มีทีมรอบชิงชนะเลิศเพียงแค่ 5 ทีมเท่านั้นค่ะ เอาละค่ะ เราไปพบกับทีมแรกเลยค่ะ กับทีมยาหาโกงค่ะ
เลือกพี่แน่นอน
เลือกพี่ใช่ไหม
เลือกพี่
สัญญา
สัญญาครับ
เราเลือก
สัญญาเลือกแน่นอนครับ ผมไม่รับเงินครับ
ดีมากบัตรอะไร แล้ว
ดีมากน้องเก่งมาก พี่ให้เงินเลย100
สัญญา
พี่
โอ้แล้วพี่รักน้องมากเลย
รักพี่เหมือนกันครับผม
เอาดี
เฮ้ยอยากได้ใช่ไหมตังค์เยอะอะ
ความตั้งใจของน้องมัน
งั้น
เขาไม่ดี
เต้นลังกาโชว์พี่รอบกัน
ได้เลยครับ เดี๋ยวพี่จะทำให้น้องได้ดีใจก็ได้เลย
เออ
จับมือกัน
ยอดเลย แล้วอยากได้อีก100วะ
โอเคนะโอเคนะโอเค
อยากได้อีก100อ่ะเลือกพักที่ง่ายๆแค่นั้นเลย
หน้าตรงนี้ครับ
เลือกพักพี่เลย เออใจนะน้อง เจอกัน รักพี่นี่แน่
อรุณยอดอรุณเปลี่ยนซีนเปลี่ยนซีนเปลี่ยนซีนเลย
พรรคที่ได้คะแนนอันดับหนึ่งนั่นก็คือพรรคเสื้อเขียว
เฮ้ยนี่เฮ้ยโกงกูเหรอ
ไหน
เฮ้ย
พี่หยุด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 
ช้านะช้าไม่ช้าช้า
ไม่เป็นไรนะ
ก็โดยรวมนะครับ ช่วง หลังของซีนสุดท้ายอะครับรู้สึกว่ามันยังทำให้ objective ชัดได้กว่านี้ครับแล้วก็รู้สึกว่าโดยรวม เรื่อง dialogue อาจจะยังไม่เคลียร์นะครับแต่คือโดยรวมแล้วถ้า since day one ก็คือดีมากๆครับขอเป็นกำลังใจให้ครับยินดีด้วยครับ
ว่าไงคะ
พี่แอมว่าน้องๆก็เก่งนะคะ ชอบค่ะ ก็ขอให้น้องๆได้ไปต่อนะคะ ขอบคุณค่ะ
แต่พี่มนว่าอีกนิดหนึ่งนะ มันยังขาด energy energy มันต้องครอบคลุมทั้งโรงละครมันต้องทำให้คนดูได้ตื่น alert alert เข้าใจไหมคะ ต้องมากกว่านี้ค่ะถ้าแค่นี้ไม่พอ เรียบเลย ค่ะ
ขอบคุณครับ เบาค่ะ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 เชิญค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะ
ขอเสียงปรบมือดัง ๆ ให้กับทีมที่ 1 ด้วยนะคะแหมเก่งมากจริง ๆ เลยค่ะ เอาละค่ะ ไม่รอช้านะคะ เราไปพบกับทีมที่ 2 เลยค่ะ กับทีม B Noble Boulevard ค่ะ
อย่างที่ทราบกันดีนะครับผอ.คนเก่า ได้เป็นโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่นะครับผอ.คนใหม่ก็เลยขึ้นมาทำหน้าที่แทนผอ.คนเก่านะครับ ช่วงนี้ก็มีเรื่องทะเลาะวิวาทกันเยอะนะครับ ช่วยกันปรับเรื่องนี้ด้วย รีบๆไปเรียนได้แล้ว
อ่ะนักเรียนเปิดหนังสือหน้า 99 แล้วเอามาอ่านท้ายคาบสอบ ครูไม่สอนเหรอครับครูไม่ เอ้าจะสอนทำไมอ่ะอ่านเองก็อ่านได้นี่เงินเดือนก็ได้น้อยอยู่แล้ว
อะไรวะ
ผอ.เมื่อไหร่จะให้เงินเดือน ทุกวันนี้ไม่มีจะกินอยู่แล้วเมื่อไหร่จะให้สักที
เงินเดือนแค่นี้ก็พอแล้ว
ได้โปรดขอร้องขอได้ไหมเงินเดือน
เงินเดือนแค่นี้ก็
ผมเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ ได้รับการแจ้งความมาจากโรงเรียนนี้ครับ อยากทราบว่าใครเป็นคนแจ้งความครับ
ผอ.แจ้งเหรอ
จากหลักฐานนะครับ ขออนุญาตนำตัวคุณไปสอบสวน ที่สถานีตำรวจครับ
จริงครับเขาไม่จ่ายเงินเดือนครับ
จริงครับ
ว้าวการแสดงจบโอ้ยดีจังเลย
พี่แอมว่าทีมนี้ก็ถือว่าเป็นทีมเวิร์กเหมือนกันนะคะ แต่ว่าน้องๆอาจจะเกรงนิดนึง ยังไม่ธรรมชาตินิดนึงปรับอีกนิดนึงค่ะ ยังไงก็ไปต่อนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับ ครับก็สำหรับพี่เต่านะครับ รู้สึกเหมือนกับพี่แอมนะฮะว่าอาจจะมีขาดความเป็นธรรมชาตินิดนึง แต่โดยรวมก็ถือว่าอยู่ใน standard ที่ดีเนาะ ก็ยังไม่ได้ถึงว่า แย่อะไรนะครับ พยายามอีกนิดนึงแล้วกันครับ ขอบคุณครับ
น้องเต๋าใช้คำว่า standard ที่ดีเลยคะ <laughs> อีกสักนิดนึงค่ะสำคัญมากเลยคือ imagination imagination มันทำให้คนดูไม่มีจินตนาการอะไรพราวพร่ามาข้างในเลย ขาดมากๆลูก ต้องไปเพิ่มมาเหมือนเราแบบเล่นไปตามกฎ1 2 3 4แล้วแบบไล่ไปจนจบมายังไงครับมันต้องระหว่างนะมันต้องมีความแบบจินตนาการสร้างสรรค์เยอะกว่านี้อีกนิดนึงค่ะนะคะนะคะ
เดี๋ยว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 ค่ะเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปเดี๋ยวมาเช็คชื่อก่อนนะในนี้ชื่ออะไรบ้างคะเนี่ยเดี๋ยวนะนี่ทีมที่สองใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
โอเคค่ะ แสดงดีมากเลยนะ โอเค ขอให้โชคดีนะคะ
ขอบคุณครับ
เชิญค่ะเชิญนั่น
เอาละค่ะ และทีมที่ 3 ของเรานะคะ ก็พร้อมแล้วค่ะ ขอเชิญพบกับทีม Can Can Me ค่ะ
เฮ้ย หน้าใหม่อะเราอะ
ใช่ค่ะหน้าใหม่ค่ะ
ไม่เคยมาเปิดร้านที่นี่เลยนี่ฉันก็รู้ไว้ซะว่าที่นี่เนี่ยมันมีกฎของมันอยู่นะ ทุกคนเนี่ยล้วนทำตามกฎนั้น รู้ไหมกฎอะไร
กฎอะไรคะ
ทุกคนที่นี่เนี่ยต้องจ่าย 20%ของราคาที่เขาขายได้ให้ผม คุณก็ด้วยเหมือนกัน ถ้าคุณไม่จ่ายให้ผม 20%ผมจะยัดข้อหาคุณ แล้วไปและไล่คุณไปจากที่นี่ ผมคือตำรวจที่คุมย่านนี้ เพราะงั้นจ่ายมาได้แล้ว 20%
จ่ายครั้งหน้าได้ไหมครับพอดีว่ารอบนี้ขายไม่ได้เลยสักบาท
เรื่องของคุณที่คุณจะขายไม่ได้ไม่ใช่เรื่องของผมที่ผมรู้ก็แค่คุณต้องจ่ายให้ผม 20%ตอนนี้ซะไม่งั้นก็หายไป ดีมากไอ้พวกพูดง่ายอย่างนี้สิแล้วผมจะกลับมาใหม่ภายในสัปดาห์หน้าโชคดี
ฮัลโหล ใช่ ใช่ตำรวจไหมคะ
เลขเข้ามาครับ กาแฟร้านกาแฟเปิดใหม่ครับ เปิดใหม่นะครับโปรโมชั่นซื้อหนึ่งแถมหนึ่งครับ
อ้าวขายดีอีกแล้วนี่ เจ้าด้านหน้าใหม่งั้นเหรอ ฮ่าแต่เวลาไถเงินตอนแล้ว เฮ้ย แกน่ะ หน้าใหม่สิท่าเพิ่งมาที่นี่ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าแกคงจะรู้กฎแล้วสินะ ไอ้น่าบอกแกหรือยัง
กดเลยครับ
ที่นี่เนี่ยมันมีกฎของมันอยู่ ผมเป็นตำรวจ ผมคุมย่านนี้ทั้งหมด เพราะฉะนั้นทุกคนที่นี่ต่างทำตามกฎ กฎก็คือ ทุกคนที่นี่ต้องจ่ายเงิน 20%ของราคาที่ขายได้ให้ผม ช่วยๆกันนะ ถ้าคุณไม่จ่ายผมแล้วก็ ผมจะยัดข้อหาคุณและไล่คุณออกไปซะ เตรียมตัวไปนอนใต้สะพานได้เลย
แต่ผมยังไม่ได้ขายเลยนะครับ อันนี้กาแฟก่อนไหมครับ
ไม่กินครับ ถ้าคุณขายไม่ได้ก็เรื่องของคุณ แต่ที่ผมรู้ก็คือจ่ายมาซะ 20%ไม่งั้นผมจะยัดข้อหาคุณซะที่นี่ตอนนี้เลย
แต่คุณเป็นตำรวจไม่ใช่เหรอครับ
แล้วไงคุณคนไทยเหมือนกันใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็ต้องช่วยกันสิ
ตำรวจมีหน้าที่อย่างนี้เหรอครับต้องช่วยเหลือประชาชนไม่ใช่เหรอครับ
ผมไม่สนโอ้ไม่รู้หรอกนะ
ผมได้อัดเสียงไว้แล้วครับ
เสียงบ้าอะไรนี่แกคิดจะขู่ฉันเหรอแกรู้ไหมว่าฉันเป็นใครฉันน่ะเป็นตำรวจที่ทุกคนที่นี่รู้จักผมหมดเลย ผมมี backup ดีคุณคิดว่าแค่นี้ทำอะไรผมได้เหรอเป็นแค่แม่ท้าต่ำๆแค่นั้นคิดว่าจะเอาหลักฐานแค่นี้มาขู่ฉันได้เหรอฮะ
พอกันที
เฮ้ย
นายรู้ไหมว่าฉันเป็นใคร
ทำไม
ฉันน่ะเป็นเจ้าหน้าที่จากสำนักงานปวชปราบปรามทุจริตแห่งชาติ
ปวชเลยเหรอ
ชีวิตตำรวจของแกจบลงแล้วไว้ไปเจอกันในชั้นศาล
แย่แล้วอยู่ไม่ได้แล้ว
ขอบคุณเจ้มากนะครับที่ได้แจ้งเรื่องกับทางเราหลังจากนี้เราจะส่ง เจ้าหน้าที่มาคอยคุมบริเวณนี้จนกว่าจะดำเนินคดีเสร็จครับขอบคุณที่ร่วมมือกับทางเราครับ
พี่มนต์ก่อนเลยนะพี่มนต์ว่า ใช้ได้มีความคิดสร้างสรรค์นะคะอีกนิดนึงระเบียบการจัดร่างกายแล้วก็การจังหวะเข้าออกต้องคมกว่านี้ is no sharp you know ต้อง sharp นะคะต้องคม ชัด clear โอเค ไม่ต้องโหนะ พี่แอมคะ พี่เต่าคะว่ายังไงคุณเต่าคะ
ครับก็อย่างที่ พี่มน พูด mention ไปเมื่อกี้นะครับรู้สึกว่าสาเหตุอาจจะเป็นเพราะว่า emotional state ที่เข้าก่อนเข้าซีนมาอาจจะยังเตรียมตัวไม่ดีพอเนาะแต่ถามเรื่อง energy ก็ถือว่าทำได้ดีขึ้นมากๆจากวีคแรกที่เราได้เจอกันนะครับ รู้สึกว่าอยากจะเป็นกำลังใจให้แล้วก็ เชื่อว่าจะทำได้ดีกว่านี้ครับผมขอให้โชคดีครับ
พี่แอมว่าก็เป็นทีมเวิร์กนะคะ น้องๆเก่งค่ะ ชอบค่ะ ยังไงก็สู้ๆต่อนะคะ
ตายโอ้
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับทีมที่ 3 ด้วยนะคะแหมเก่งสูสีกันทุกทีมเลยนะคะเนี่ยแต่ว่าเรายังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะเรายังมีทีมต่อไปอีกค่ะขอเชิญทุกท่านพบกับทีม Block and Break Corruption ค่ะ
โอเค สวัสดีครับนักเรียนทุกคนครับ วันนี้ครูจะมาประกาศเรื่องของ สมัคร สภานักเรียนนะครับผม พรรคแรกนะครับ แพทจากพรรคเสื้อลาย พรรคที่สองนะครับ จริงจากพรรคเสื้อน้ำตาล พรุ่งนี้เราจะมาเลือกตั้งกัน ฝากทุกคนด้วยนะครับ
ครูครับ ช่วยผมหน่อยได้ไหมครับ จากพรรคเสื้อลายครับ ช่วยเรื่องเลือกตั้งพรุ่งนี้ครับ ขอบคุณมากครับ
สวัสดีนักเรียนทุกๆคนอีกครั้งหนึ่งนะครับผม วันนี้เราจะมาประกาศสภานักเรียนกันนะครับ ผู้ที่ได้เป็นสภานักเรียนคือ
เดี๋ยวก่อนครับ ทุกคนครับผมมีเรื่องจะแฉ เมื่อวานผอ.
เฮ้ย
ได้ทำตอน
โอ้ เยี่ยมมากเลย
ส่วนตัวผมแล้วกันนะครับ รู้สึกว่าการวางสคริปต์ทุกอย่างแต่ละองค์รู้สึกว่ามันกลมกล่อมนะ แล้วก็เรื่องของ expression หรือการแสดงนะครับ รู้สึกว่า ทำออกมาถึงแล้วกัน ครับ แล้วก็รู้สึกว่าแบบทุกอย่างเนี่ยมันดูไปในทางเดียวกันทั้งทีมเลยนะฮะ ก็ ดีมากๆครับ เยี่ยมมากไงบ้างครับ
ค่ะพี่แอมว่าใช้คำว่า bravo เลยค่ะ สุดยอดนะคะ Amazing จริงๆ ชอบมากค่ะ emotion จัดเต็มค่ะต่อสู้ต่อไปแน่นอนได้แน่นอนค่ะ
ก็โอ้ amazing amazing มากค่ะ นิดนึงอาจจะต้อง เจอกับคู่แข่งซึ่งแบบยังเหลืออีกทีมหนึ่งเราต้องดูว่าเขาดีกับเราไหมนะคะครูว่านะ ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไม่มีอะไรขัดขวางไม่มีอะไรมาแทรกเนี่ยอันนี้ถือว่าใช้ได้เลยนะฮะดีอ่ะปลื้มปลื้มปลื้ม
โอ๊ยเบาๆค่ะ รอฟังผลด้วยค่ะ ค่ะ เชิญค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับทีมที่ 4 ด้วยนะคะ แน่และตอนนี้นะคะ เราก็ได้เดินทางมาจนถึงทีมสุดท้ายของค่ำคืนนี้แล้วค่ะ และถ้าทุกท่านพร้อมแล้วนะคะ ขอเสียงปรบมือดัง ๆ ให้กับทีมที่ 5 ค่ะ กับทีมต้านทุจริตพิชิตคุณธรรมค่ะ
ขนมครับ ขนมไหมครับห่อละ10 บาท ขนมครับ ขนมครับ10 บาทน้อง
ไม่มีอะไรบ้างวะ
มีอะไรบ้างวะมีหลายอย่างเลย
เอาเนี่ยมีแล้วเลือกดูก่อนได้เฮ้ย
เฮ้ย
ตัวอะไร
เนี่ย
อะไรครับเนี่ย
สองห่อ
สองห่อสองห่อ20ห่อ20ซื้อแล้วไม่จ่ายตังค์ไป มีหลายอย่างมีหลาย10 บาท เอาไหมอ้าว10 บาท
กรรมการครับขออีกรอบนึงครับ
อ้าวขนมขนมห่อละ10 บาท ห่อละ10 บาทครับมีขนมหลายอย่างมีขนมหลายอย่างเอาเลือกได้เลือกได้เร็วเร็ว เอาเร็วเร็ว
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
ใครวะ
อะไรครับเนี่ย
เอาสอง
สองห่อ มาถึงซื้อเลย เขาต่อแถวอยู่ อ้าวไปเดี๋ยวเราไป อ้าว10 บาท10 บาทเร็ว
อันนี้กันนะ
เอาเร็ว กูต้องไปไหนก่อน เอาเร็วเหลือ4ห่อสุดท้าย4ห่อสุดท้าย
ห่อเลย
เอาเนี่ยเร็ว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 
ไม่ต้องให้มันแซง
เร็ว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  เร็ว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 สองห่อ
อะไรเนี่ย
มาไงเนี่ย
อะไรเนี่ยน้องหลายวันแล้วนะไปต่อหลังไป ไปต่อแถวบ้างไป
ไปเลย
เอาเร็วครับ
เดี๋ยวครับ
อ้าวหมดพอดีไม่ต้องกิน
โอ้โห
ครับ ถ้าถามผมนะครับผมรู้สึกว่าพล็อตวางมาไว้ดีมากๆเลยนะครับ
เห็นด้วย
ครับผม <laughs> แต่ขอเสริมอย่างหนึ่งได้ไหมครับรู้สึกว่า บางซีนเนี่ยครับ เหมือน dialogue เหมือนจะยังไม่ค่อยเป๊ะแล้วก็ทำให้การส่ง message มันทำให้เพี้ยนไปบางช็อตนะครับ ใช่แต่ถามว่าเรื่องสคริปต์เนี่ย ถือว่าปูมาได้ดีมากๆเลยครับ
แต่พี่ว่าเป็นการแก้สถานการณ์ที่ดีนะฮะถึงแม้จะทำให้แบบสะดุดไปบ้างแต่แก้ไขสถานการณ์ที่ดีมากเป็นสัตว์โอนเลิศชาววัยดีมากเหลือเกิน ใช่ไหมครับพี่แอมว่าไงคะ
พี่แอมว่าก็มาเต็มนะคะแต่ว่าก็มีสะดุดนิดนึงนะคะนิดเดียวนะคะที่น้องไปแก้นิดเดียวเองนะคะน้องๆก็ถือว่าเป็นทีมเวิร์กมีความ smooth นะคะแต่ว่า emotion ก็ยังไม่เต็มเท่าไหร่นะคะขอติงแค่นี้ค่ะ
แต่สำหรับพี่มนว่ามัน เลิศ ประเสริฐมากมันทำให้คนดู exaltation มันทำให้ live up my life มันทำให้ fulfill โอ้ยเต็มอิ่มมากๆมันประเสริฐมันดี perfect เลยกูชอบมากเยอะเลิศเลย ประเสริฐค่ะ
น้องๆอย่าไปไหนไกลนะคะ เดี๋ยวเราฟังผลด้วยนะคะ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับทั้ง 5 ทีมอีกครั้งค่ะ ค่ะ ตอนนี้ทั้ง 5 ทีมของเราก็ได้แสดงโชว์จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างคะทุกคน เก่งแล้วก็สูสีกันมากๆเลยใช่ไหมคะ แต่ว่าตอนนี้นะคะ เราต้องขอพักเบรกสักครู่เดียวนะคะ ให้ท่านคณะกรรมการได้รวบรวมคะแนนก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาค่ะ
มนว่ายังไม่ค่อยคลิกบางอย่างโอ้แต่เดี๋ยวนะเดี๋ยวพี่มาขอไปธุระแป๊บหนึ่งขอห้องน้ำนิดหนึ่ง
คุณโสภิตอยู่ที่ห้องสตาฟ มีคนดูแลเราหรือยังเนี่ย อ๋อโอเคโอเคดีดีดี อืม นี่เดี๋ยวถ่ายสแนปกับน้องๆ
ใช่
เดี๋ยวถ่ายเนี่ยถ่ายตอนนี้ก็ได้นะน้องกำลังคุยกันอยู่
เอาไปไหนอ่ะ
พี่
คุณน้อง
<laughs> ขอบคุณคุณพี่มากเลยนะคะ ที่อุตส่าห์ช่วยลูกอะค่ะ
ด้วยความยินดีเลยค่ะคุณน้องไม่เป็นไร
ค่ะ เล็กๆน้อยๆนะคะ
โอ้โอ้ โอ้
ค่ะรับไว้เถอะค่ะ
โอ้
เล็กๆน้อยๆค่ะ
โอ้ยน้อยๆเล็ก
<laughs> ฝากด้วยนะคะ
ๆได้ค่ะคุณน้อง
ฝากเจมส์ด้วยนะคะ
อ๋อ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะคุณพี่
ไป
ขอบคุณมากค่ะ
แม่
เอ้าเจมส์ลูกไม่ไปขึ้นเวทีซ้อมกับเพื่อนๆเหรอลูก
แม่ทำอะไรครับ
แม่ทำอะไรจ๊ะ
แม่ทำทำไมครับ
เดี๋ยวเจมส์ แม่ไม่เข้าใจแม่ทำอะไรเหรอ
แม่ยัดเงินกรรมการ
ยัดเงินอะไรเจมส์ลูกไปได้ยินมาจากไหนไม่มี
ก็จากแม่ครับ แม่กับกรรมการเมื่อกี้เนี่ย
เจมส์ เดี๋ยวก่อน ก็ ลูกชนะแล้วไงเจมส์แล้วลูกไม่ดีใจเหรอลูกควรดีใจนะ
ผมต้องดีใจเรื่องอะไรอะครับ เรื่องที่แม่ผมมีเงินเยอะเหรอ
เจมส์ทำไมพูดแบบนี้
ผมควรภูมิใจเรื่องอะไรอ่ะ
เจมส์ แม่ทำไปทั้งหมดอ่ะก็เพื่ออนาคตของลูกนะเจมส์ ลูกยังไม่เข้าใจอีกเหรอ
อนาคตของผมเหรอ อนาคตของผมคืออะไรผมรู้ว่าผมยังไม่ดีพอ ยังพัฒนา ไม่ใช่เงินรางวัลนี้หรือถ้วยรางวัลใบนี้
เจมส์ เจมส์ เจมส์เดี๋ยวก่อน
และตอนนี้เราก็เหลือแค่ 3 ทีม แต่จะมีแค่ทีมเดียวเท่านั้น ที่เป็นผู้ชนะในรายการ Act It Out No Corruption Series นั่นเองค่ะ และผู้ที่ได้รับรางวัลที่ 3 ก็คือทีมอย่าหาโกงค่ะ ขอเชิญคุณเชษฐกิจโปรดิวเซอร์ของรายการขึ้นมอบรางวัลเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอสัมภาษณ์นิดนึง รู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ตื่นเต้นมากเลยครับ แล้วก็พวกเราทุกคนขอขอบคุณรายการนี้มากๆเลยครับ แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนที่คอยเชียร์มาจนถึงตอนนี้ แล้วก็ถึงแม้พวกเราจะได้ที่สามแต่ว่าขอบคุณคณะกรรมการทุกคนมากเลยนะครับ ที่บอกว่าพวกเราผิดอะไรบ้าง ก็ขอขอบคุณคณะกรรมการมากเลยครับ ครับ
ขอบคุณค่ะ ดีใจด้วยนะคะ โอเคค่ะ และตอนนี้นะคะ เราก็เหลืออีกแค่ 2 ทีมเท่านั้นค่ะ ขอเชิญทีมที่เหลือนะคะ ข้างบนเวทีเลยค่ะ ค่ะ และตอนนี้นะคะ นาทีที่ทุกท่านรอคอยก็ใกล้มาถึงแล้วค่ะ กับการประกาศรางวัล Act It Out No Corruption Series ประจำปี 2023 นี้นะคะ เราได้มีการคัดเลือกทีมจากทั่วทั้งประเทศนะคะ เข้ามาเรียนการแสดงจนเหลือเพียง 5 ทีม และตอนนี้บนเวทีของเราก็เหลือเพียงแค่ 2 ทีมเท่านั้นค่ะ น้องๆนะคะ ก็ได้ตั้งใจทำผลงานให้เราอย่างเต็มที่นะคะ เราก็ได้เห็นมาตลอดทั้งรายการเลย และตอนนี้ก็ได้เวลาอันสมควรแล้วค่ะ ที่เราจะไปพบกับผู้ชนะในรายการ Act It Out No Corruption Series ประจำปี 2023 นะคะ และผู้ชนะได้แก่ทีม ต้านทุจริตพิชิตคุณธรรมค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ ค่ะ และดิฉันขอเรียนเชิญนะคะ ท่านผู้จัดงานนะคะ ขึ้นมามอบรับรางวัลด้วยค่ะ เชิญเลยค่ะ เป็นภาพที่น่าประทับใจมากๆเลยนะคะ ค่ะขอเชิญน้องๆมาถ่ายรูปร่วมกันเลยค่ะ
ไม่คิดว่าพวกมึงจะซื้อเสียงกรรมการนะเนี่ย
เฮ้ยมากล่าวหาพวกกูอย่างนี้ได้ไงวะ
มันก็เห็นกันอยู่ชัดๆปะวะ
นายคิดว่าพวกเราโกงเหรอเราฝึกกันมาตั้งนานอ่ะนายมองพวกเราคนอย่างนั้นเหรอ
กูถามเลยวันนี้พวกมึงสมควรได้รับรางวัลเหรอ กูถามตรงๆ
เจมส์ว่าไงวะ
ขอโทษนะคะ ขอไมค์หน่อยนะคะ
เป็นใครคะ
เจมส์
แม่
สวัสดีค่ะดิฉันโสภิต แม่น้องเจมส์ ดิฉันเนี่ยจะมาขอโทษทุกคนในวันนี้สิ่งที่ฉันได้ทำไปในการแข่งขัน คือ ดิฉันได้ล็อบบี้กรรมการให้โหวตให้ลูกของดิฉันชนะ ซึ่งเมื่อฉันได้คุยกับเจมส์แล้วเนี่ย เขาได้สอนให้ดิฉันรู้ว่าชัยชนะที่ได้มาจากความทุจริตเนี่ย มันไม่ได้ทำให้พวกเขามีความสุข ไม่ได้ทำให้พวกเขาภูมิใจขึ้นมาเลย วันนี้ดิฉันจึงอยากจะมากราบขอโทษทุกคนณเวทีแห่งนี้ ขอโทษทุกคนนะคะ ขอโทษทุกคนนะคะ เจมส์ แม่ขอโทษนะลูกนะ
ก็